โอเคนะครับกับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Dead by Daylight กันอีกเช่นเคยนะฮะอืม เราก็มาเล่นตัว The Billy เหมือนเดิมนะฮะ จาก อี พี ที่แล้วเราได้เลื่อยไปแบบจุกๆนะฮะอืม เราก็แบบ ใหญ่ขี้โม้นะฮะอืม ว่าการเลื่อยของเราเนี่ย มันสุดจัดประปกไปเลยอื้อหือ <laughs> พูดไปเรื่อยนะผม <laughs> โอเคนะครับก็ ยังไงก็ฝากผลงาน ด้วยนะครับ ก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ จะตั้งใจทำผลงานออกมาให้แบบดูตลกสนุกสนานนะฮะอืม ไม่ซีเรียสไม่อะไร <laughs> สนุกอย่างเดียว สนุกจนจะเป็นบ้า <laughs> ก็ว่าไปนั่น อืมเรากดพร้อมไปเลยนะ กดพร้อมไปเลยอืม อืมกดพร้อมไปสิรออะไรเอ้า รออะไรอืม เราไม่รอนะฮะ เราไม่รอ นี่ก็รอแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็พยายามจะ ผมพยายามฝึกแบบ ตัวบิลลี่ให้มัน ช่ำๆหน่อย โทมัสแม็กโทมัสกดซี อือ อาจจะไม่ช่ำมากนะ คือแบบ ก็เล่นแบบ ตามอัธยาศัย <laughs> โอเค มาแล้ว ความกลัวนี่แหละ คือพลังของข้า อื้อหือ อื้อหืออื้อหือ ตกตา มา เราก็พร้อมที่จะ ฆ่า เซอร์แล้วนะฮะ อืมไม่รู้จะฆ่าได้หรือเปล่าเราอาจจะเจอด่านที่แบบเป็นอุปสรรคต่อเราก็ได้นะอืมใครจะไปรู้อื้อหือ จริงๆ จริงๆเลยอื้อหือ เราก็จะ โอเคเออด่านก็พอใหญ่อยู่นะ ด่านก็พอกว้างอยู่ อื้อหือเรา เราจัดเลยปะล่ะ เราไปเครื่องไหนดี เครื่องไหนดี ด่านนี้ผมยังไม่ชินเท่าไหร่นะ โอเค น่าจะอยู่เครื่องนี้แหละ เครื่องนี้หรือเปล่า ไม่มีนะ ไม่มีไม่มี เมื่อกี้เราเห็นคนแบบ โอ้โห เจอแล้ว อือหือ เขาหลบไปทันไม้นะ เราก็โดดเราก็โดด เราก็กระโดดข้ามตามไปเลย อือหือ รออะไรล่ะ อืมเขาวนกลับนะ เราก็ จะมาล่อทางนี้เลย อือหือเขาวิ่งยาวๆเลย อยู่ไหนว่า ไปอยู่ไหนว่า อยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่า อืม เขาวิ่งไปแล้วนะโอ้โหเสร็จแล้วแป๊บเดียว อืม ติดไม้น่าจะเลื่อย น่าจะเลื่อยไปเลย โอเค เป็นคนปั่นนะ อืมเครื่องนี้ใกล้เสร็จ เครื่องนี้ปั่นเยอะน่าดู ปั่นเยอะน่าดู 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 เขาอยู่ไหนว่า อยู่นี่นะ อืมพังไม้ไปก่อนเลย พังไม้ไปก่อนเลย อือหือ เราเข้าไม่ได้ เราขึ้นบนนะ ขึ้นบนนะ เอาขึ้นบน ดูเหมือนจะเก็บได้ไหมเนี่ย ฟาดไปทีหนึ่งฟาดไปทีหนึ่งอืมมีแต่ตะปู มีแต่ตะปูรู้ไหม อืม แต่ตะปูรู้เปล่า เออเออยัดไปดิยัดไป อืมเสร็จเร็วเกิน เสร็จแล้วจ้าจัด เสร็จเร็วจ้าจัด อืม ขนาดนี้เราไม่คุ้นชิน เราไม่คุ้นชินเลย โอเคโอ้โหห้องนี้สมุดลอยนะ อาจจะเป็นกิลมัวก็ได้นะ กิลมัวกิลมัวอะไรอย่างเงี้ย อยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นแวบๆนั่นไง อืออืออือตียัดนะฮะตียัด ตียัดอืมบลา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  ตีรัดเลยนะฮะ อืมอืม อืมเราไม่รู้ตรงนี้มีไหม เราไม่รู้เลย เราไม่รู้เลย เราไม่รู้เลยเออเออเออหลบอะไรหลบอะไร เออโอ้โหเสร็จไปหนึ่งเครื่อง อือหือ อือหือ โอ้โหเย็ดเค ทำงานกันเป็นทีมเอ้ยทีมเป็นทีม อือหือหลุดไหม คนนี้จะหลุดไหม จะหลุดไหม หลุดนะอือหือ หลุดมา หลุดเกิน หลุดเกินหลุดเกิน เดอะบิลลี่ อืม อืม อืมสะสมใจเลยทีเดียว อืมอะไรจะเบอร์นั้น อืออือ ผ่านไปเลยหนึ่งที อืมอืม อืออือ อือ อืม โอ้โห ไม่ทันไรเครื่องฮิสโตก เครื่องฮิสโตกเลย เครื่องฮิสโตกเลย อืม โอ้โอเค โอเคเราเหลือเครื่องสุดท้าย เหลือเครื่องสุดท้ายนะฮะ โอเคเรียบร้อย โอเคเลย โอเค เออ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  อะไรจะเบอร์นั้น สิงสาราสัตว์ มาทั้งหมด ข้าจะฆ่าเจ้าให้หมดเลย อือหือ นี่ลงไม่ได้นะ โอเคตรงนี้สวยอะ สวยจัด สวยเกิน เออเออเออ อืมหือเอา อือหือ หิ้ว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  หิ้วหิ้ว หยิบหยิบ หยิบ หยิบเลย มาช่วยกันสิ มาช่วยกันเลย มาช่วยกันเลย มาช่วยกันสิ อือหือ ช่วยกันสิ อืม ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ อืม อือหือ เราจะเฝ้าเลยนะ ไปเลย ไปเลยโคนิกิของข้า เออหือโอ้โห หืมมาเร็วแรงทะลุมิติอะไรขนาดนี้อือหือ เร็วแรงทะลุมิติอะนะ อือหือ อืม อืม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  บอลไทม์ บอลไทม์ อื้อหือหนีรอดกันไปสองคนแล้ว อือหือ หนีรอด หนีรอดโอ้โหหนีรอดหมด เออ เนี่ย อื้อหือ หนีรอดไปได้ยังไง หืม หนีรอดไปได้ยังไง อืม อืม อืมอืม โอเคตาที่สองเลยแล้วกัน ตาที่สองเลยแล้วกัน โอเคนะครับเราจะตัดภาพไปตรงที่ เอ่อเกมมาเลยแล้วกันนะฮะโอเคนะครับตัดไป โอเคละครับอือหือ เกมที่สองก็มาได้ที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอือหือคนเดียวโดดๆไงจ๊ะ อือหือริเบคก้า ริเบคก้าว่าไงจ๊ะ นี่หนีไปไหนนะ นี่เยี่ยมด้วยเออโอเค เยี่ยมด้วย อะไรจะเบิร์ดนั้น กดไลค์กดแชร์หน่อย กดไลค์มา เขาอาจจะเป็นตัวตึงของเกมนี้ก็ได้นะ ก็เป็นไปได้นะฮะ ก็เป็นไปได้อ้าวอ้าว โอ้โหไม่มีใครมาเลยอ่ะ โอ้มาแล้วพูดถึงก็มาเลยโอ้โห ตาที่สองนี่เราก็คงแบบตึงๆอะนะอื้อหือตึงเกิน อะไรจะตึงเบอร์นั้น อื้อหือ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  อื้อหืออื้อหืออื้อหือ อื้อหือ อื้อหือ ทุกคน ผมมีอะไรจะถาม เราว่าเนี่ย เราจะชนะไหม คิดว่าผมจะชนะไหม ผมถามผู้ชมเลย คิดว่าผมจะชนะไหมเนี่ย เฮ้ยแต่ผมคิดว่าผมชนะนะอืมผมต้องมั่นใจตัวเองไว้ก่อนอืม ผมชนะแน่นอนอืมลองผู้เล่นอีกคน สามหน่อ สามหน่อโอ้โห โอ้โหผู้อัญเชิญ เซเบิลเซเบิล มาแล้วลุงบิว วิลเลียมลุงบิวนะฮะลุงบิวมาแล้วดิเบก้า เปลี่ยนตัวบ่อยจังล่ะ ลุงบิวกดเลย ลุงบิวกดเลย อย่าไปหยองลุงบิว อือหือ กดไปที่เรียบร้อย เราจะมาฆ่ากันแบบจุกๆไปเลย นะฮะ นะฮะ เก๊ อะไรจะเบอร์นั้นนี่เดอะฮิวบรี เขาบอกแล้วว่าเจอตัวอะไร เขาเอาอะไรมาบอกแสดง ตำแหน่งหรือว่าอะไรอะไร ตื้อตื้อ เล่นไปด้วยดูดู TikTok ไปด้วยชิลเกิน ชิลเกิน วูดิบ เดี๋ยว ขอปิดก่อน ปิดแป๊บนึง ฮันแน่ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆเอาดวงตาเห็นธรรมมาสินะ เออ คนแรกก็โดน อือ เราไม่รีบเราไม่รีบ เมื่อกี้เราติดติดไงติดเกิน ติดอือ คนแรกก็มาเลย อือ คนแรกก็มาเลย เขาน่าจะเข้าไปบ้านเล็กนะ อืมอืมอืม โอ้โหเขาโดด อันแน่ อันแน่ ฮืดง้างสุดมือง้างสุดมือ ง้างสุดมือไปเลย อืมอืมอืม อืมหยิบไปเลย คนละหนึ่งเจ็บ อืม เราเห็น เราเห็น เราเห็นเดินมาแถวนี้ อืม กระทืบก่อนเลย ไม่งั้น ตอนนี้เราจำไว้เลย อื้อหือวิ่งวน ง้างสุดมือ ง้างสุดมือ อื้อหือ ตรงนี้ก็เล่นได้นะ เล่นได้ อื้อหือ ง้างสุดแขน ง้างสุดแขน จ่ายเป็นแสนแขนไม่ได้จับนะฮะ <laughs> จ่ายเป็นแสนแขนไม่ได้จับ อื้อหือ ยังไง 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 ล่วงไปสิ อื้อหือ จ่ายเป็นแสนแขนไม่ได้จับเหรอ เอาเจ็บไปด้วยกัน อื้อหือ โอ้โห เสร็จ เสร็จ อืม เหลือลุงบิว เหลือลุงบิว อื้อหือ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วนะฮะ อยู่นี่เปล่า เขาอยู่นี่เปล่า เขาอยู่นี่เปล่า เขาอยู่นี่ไหม เขาอยู่นี่เปล่า อื้อหือ ลุงบิว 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 ลุงบิวยังไง เอ้ย ลุงบิวก็ตึงๆเนี่ย อื้อหือ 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 เออ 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 เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหม เจ็บไหม อื้อหือ เหลือสองเครื่อง เหลือสองเครื่อง เอ้ย ไม่ได้แล้ว เล่นไม่ได้แล้วลุงบิว มีตะขอขึ้นมาแล้วนะ มีตะขอขึ้นมาแล้ว โดน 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 อย่างนี้ โดน อือหือ จะเจ็ดสิบสองเหรอเมื่อกี้ อือหือ จะเจ็ดสิบสอง เออ ทีนี้ก็โดนทุกคนแล้วนะ โดนทุกคนแล้วนะ อืม ไม่ ไม่มี ไม่มีนะฮะ อืออือบอลไทม์ มีบอลไทม์ เอาลุงบิวก่อนเลย ลุงบิว อือหือ อืออือหือไล่ล่าอย่างเมามัน ง้างสุดอือหือ อะไรฟะเนี่ย อือหือ กระทืบไม้ไปก่อนเลย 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 อืม ลุงบิวยื้อได้นานอยู่นะ ง้างสุดแขนอือหือ ไปเลย สู่ตะขอนะฮะ สู่ตะขอ อันเป็น ที่พำนักของเจ้า อืม มีคนมาช่วยแล้วนะ อืม ตอนนี้ต้องโดนแขวนรอบที่สอง ตอนนี้ต้องโดนแขวนรอบที่สอง อืม อือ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  เราจะเบอร์นั้น เบอร์นั้นจริงๆ อือหือ โอ้โหแป๊บเดียว แป๊บเดียว อืมแขวนรอบสอง จะมาช่วยกันไหม ไปก่อนเลยโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย อะไรจะไวเบอร์นั้น ไวเกินรีเบคก้า เราต้องฆ่ารีเบคก้านะ เออเออ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วขึ้นไปอีกเหรอ อืมรีเบคก้าไปทางนู้น รีเบคก้าไปทางนู้น โอ้โห รีเบคก้า ถ้าจะทำอย่างนี้กับพี่ได้ยังไง อืม อืมจะลงไม้ใส่พี่เหรอ อืม อ่ารีเบคก้าจะลงไม้ใส่พี่ไง อืม สาวอยู่ไหน สาวอยู่ไหน อืมแขวนเลยทีเดียว แขวนเลยทีเดียวเชียว อืม อืม อือหืออื้อหือ แขวนเลยทีเดียวเชียว อืม เราโดนนะ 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 อืม ถ่วงเวลา ถ่วงเวลา เขาถ่วงเวลา โอเค โอเคโอเค เราจะเอาเธอ เราจะเอาเธอ เราจะเอาเธอนะ เราจะเอาเธอ แขวน สู่วิมาน แขวนสู่วิมานเลย เออ จะมาช่วยเพื่อนมันไหม จะมาช่วยเพื่อนกันไหม อืม เรายังไม่ออกหรอกนะ มีลูกเปล่ามีลูกเปล่า มีลูกไหม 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 เราดูแล้วจะมี Family อันรักใครกันหรือเปล่า เอ๊ะ ได้ยินเสียงเดินนะ ได้ยินเสียงเดิน แถวๆนี้ เราจะยื้อเราจะยื้อ เราจะยื้อให้แยงมุมมันไอ้นี่ เราจะยื้อแยงมุมให้มัน ไอ้นี่แล้วนะ ดูที่จะออกกันไหม จะออกกันไหม อันแน่รีเบคก้า รีเบคก้า หืมจะออกกันทันไหม จะออกกันทันไหม จะออกกันทันไหม หือ หือ อ่าให้ลุ้นให้ลุ้นเลยให้ลุ้นเลย ให้ลุ้นเลยเออคือเป็นไง <laughs> ให้ลุ้นเลย อืมให้ลุ้นเลย <laughs> เก็บสองคนนะ จะออกทันไหมอะไรอย่างเงี้ยอื้อหือ คือแบบอื้อหืออะไรแบบ ลุ้นเงี้ยความ family ของเรบิก้าไงอืม ถ้าเกิดมาช่วยกันแบบสี่คนก็โดนเก็บสี่อะนะ <laughs> แบบใยแมงมุมอะนะอื้อหือ ถ้าไม่ออกก็ตายอ่ะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะตาแรกก็เก็บไม่ได้เลยแบบอื้อหือ พอตาที่สองปุ๊บเราก็เก็บได้สองนะถึงจะไม่ได้เก็บเราแยงมุมเก็บก็เหอะ <laughs> แต่เป็นอะไรที่ลุ้นมากนะฮะ <laughs> โอเคนะครับครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับผมถ้าเกิดมีอะไรก็คอมเมนต์ในใต้คลิปได้นะฮะก็จะทำผลงานออกมาเรื่อยๆก็ยังไงก็ฝาก ผลงานด้วยนะฮะก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย